อย่างน้อยที่สุดนะครับเรื่องของการผิดพรบคอมพิวเตอร์นาข้อมูลไปเป็นเท็จส่งคอมพิวเตอร์การหลอกลวงประชาชนของข้าราชการเนี่ยมันต้องมีเจ้าพนักงานชอบนะซึ่งอันนี้ง่ายง่ายมากมันเป็เรื่องเอาแผลมาต่างประเทศมาหรือเรื่องแกจิต s เรื่องแก้วงจรผิดหรือปัสสาวะที่ร้านตันนิดแล้วแล้วมาบอกว่าเปนัสสาวะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดต้องมันเป็นเรื่องที่ในน่าจะทําได้ อันที่สคือเรื่องของน้องน้องวิสแกนที่เขามาช่วยในรายนี้เป็นเป็นโซเชียลมูฟเมนท์ที่สำคัญเนะี่ยคือน้องเขาทำอะไรบ้างครับอันที่หนึ่งนะฮะเรื่องของการตกท้ายเรือเขาสามารถทำให้เห็น,รรนว่าตกท้ายเรือในรถใฟฟ้าปัสสาวะท้ายเรือทำไม่ได้นะครับเขาสามารถทำให้เห็นเพราะฉะนั้นในเมื่อปัสสาวะท้ายเรือทำไม่ได้ตกาไม่โด้วัดทั้งตกแล้ครับเรื่องอื่นมันมันมันไม่ได้แล้ครับนะมันเป็นเรื่องเท็จหมดครับอันที่สองคือตอนที่ ไปถ่ายรูปตอนกลางคืนนะครับน้องก็ได้าสาธิตนะครับที่เป็นภาพตัดต่อเวลาที่21.56ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยครับแตงโมมีภาพคู่เป็นภาพเดี่ยวในเวลาถึงคืนซึ่งหลังจากที่น้องมิสแกนได้ทำาะไ้ก็ให้รู้ว่ามันไม่สามารถทําได้เลยทางเทคนิคคือการที่ภาพของมนุษย์ไม่สามารถแท้กันได้นะต้องถือ่อยังไงก็ตัมนคะครับก็คือเรื่องของรูปตัดต่อที่เป็นเทปอันนี้คร รับผิดชอบในเรื่องเวลาแก้ไข22.13และอย่างอื่นมัาจะตามมาครับท่านคือผมว่ามันหาข้อมูลไม่ยากนะครับง่ายมากอย่างรูปเนี่ยก่อนที่ท่านจะมาตอนนี้ท่านรู้ไหมครับว่ารูปแตงโมมาจากที่ไหนผมเรียนถามท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีครัโอเคครับนะะ เราจะแก้ปัญหาเราต้องรู้ปัญหาเราต้องรู้ข้อเท็จจริงรูปของแตงโมก็ถูกขโมยมาจากอินสตาแกรมในรูปที่เอาไปตัดต่อผมมีข้อมูลเก็บหมดแล้วทุกอย่างนะครับเราต้องรู้เท่าทันหมดนะครับรูปที่เสียชีวิตมีลักษณะเหมือนไพ่หลังด้วยท่านเคยเห็นไหมครับกที่ผมเรียนครับก็คือวันนี้นะครับผมเนี่ยมาก็คือเป็นการอธิบายใหม่ท่านท่านท่านผมเข้าใจท่านท่าน,าน,านไม่ต้องอธิบายแล้วผมเ<ย>ข้าใจในตำแหน่งท่าน เดี๋ยวันครับคุณจะย็งเนๆคุณอย่าเพิ่งตามบทคุณก็อีกคนหนึ่งนบที่จะไล่ผมออกไปข้างนอกคุณทักใช่ไหมคุณอะไรนะคุณตั้มอ่าอ่าเปิดเปิดรูปแท้จริงสักรูปหนึ่งให้ท่านอธิบดีดูว่ารูปที่ภายหลังเหมือนถูกมัดซึ่งไม่ค่อยมีใครเห็นที่ท่านเป็นในแพทย์นะครับถูกขับออกจากพยานถูกขับออกจากพยานนะครับท่านดูเอาละกันนะครับนี่คือรูปจริง ทั้งหมดทุกอย่างรูปนีนใ้ใช้มที่ภายหลังเวลาเอาแค่ไายหลังก็พอคือเวลาที่เราจะทํางานกันนะฮะผมพูดตรงๆครับท่านที่ปรึกษาเด็กรุ่นใหม่เก่งมากเพราะฉะนั้นเราจะมาเชยล้าหลังไม่รู้ไม่ได้การจะไปยืนตรงไหนทักอย่างหรือต้องรู้ทุกเรื่องอันนี้เชิญัยทึกภาพได้เลยครับนี่คือรูปจริงที่ขึ้นมาต้องขออภัยสำหรับผู้วัชนด้วย เหมือนถูกมัดมือไา่หลังครับเรายังมีรูปในนี้อีกเยอะที่เราเก็บไว้เป็นความลับมากมายกลายกองที่เป็นรูปตก,กจ้ำดําเขียวมีร่องรอยเต็มตัวไปหมดแต่สิ่งเหล่านี้เข้าไปอยู่ในหลักฐานไหมผมไม่รู้เพราะฉะนั้นเพียงพอไหมครับท่านอธิบดีว่าเราจะต้องมาคุยหาความจริงแค่เศษเสี้ยวในนี้มีประมาณ20ภาพภาพจริงทุกภาพครับนะ เขามีหมดแล้วครับมีหมดนะฮะคือพี่ยักษ์รออย่างเดียวครับรอให้ท่านอิีดีเปิดไฟเขียวท่านมีเต็มเ <ขอ S 2> ต็มของตูางาหครับน,นี่คือก็คือว่าเดีีเราคิดว่าท่านรัฐมนตรีจะมาแล้วมันก็เป็นไม่เป็นเช่นนั้นนะครับประการที่สองที่ท่านพูดว่าจะทําให้เร็วแล้วก็อย่างเป็นธรรมทั้งสองประการนะครับคําว่าเร็วเนียมิยามไม่เท่ากันนะครับณเวลาตอนเนี้เราต้องการแค่ ยอมรับแล้วหรือไม่ว่ามีเรื่องเท็จที่เกิดขึ้นในคดีนี้แค่นี้ง่ายๆครับมันจริงๆไม่ต้องยืดเยื้อไปถึงว่าจะต้องไปรวบรวมผมว่าเรื่องแรกก่อนเลยมันเท็จจริงไหมที่ว่าบาดแผลด้านขวามือเกิดจากไปพัดเรือก็ดีนั่งปัสสาวะท้ายเรือและเป็นเรื่องปกติที่เป็นไปได้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาที่ทดสอบเนี่ยนะครับแค่นั่งก็เปียกแล้ว เป็นไปได้เหรอครับยืนขึ้นเพิ่งรู้ว่ากระโปรงเพิ่งเปลี่ยนเขารู้กันตั้งแต่ตอนนั่งแล้วทําไมการโกหกหรือการกล่าวเท,ท็จที่ประชาชนเขารู้กันหมดเนี่ยยังจะต้องใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนหลายหลายเดือนแม้กระทั่งกรณีที่เราพูดถึงว่าภาพตัดต่อจริงหรือไม่แก้เวลาจริงหรือไม่มันเป็นวิทยาศาสตร์ครับมันไม่ต้องใช้เวลาอะไรเลยมันได้ดแว<ล>ะกยาเสพติดเป็นเรื่องจริงไหม นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ง่ายตรงไปตรงมามันไม่มีเหตุผลใดที่จะใช้เวลาบอกว่าสเดือน6เดือนเวลานี้ผมคิดว่ากรมสอบสวนพิเศษ,ษหัวหน้าชุดจําเป็นต้องมีอํานาจครับนี่เป็นข้อแรกก่อนครับ <c oughs> ครับมันถึงจะเริ่มนับหนึ่งหน้าแต่ท่านพูดว่ารวมรวบรวมพยานข้อเท็จจริงเราก็รว,รวบรวมส่งหมดแล้วครับแต่ถ้าเกิดมันใช้เวลานานเกินสมควรทุกอย่างจะเปลี่ยนหมดความยุติธรรมมันจะกลายเป็นความอายุติธรรม พราะมีการเปลี่ยนแปล,ลงจากนั้นได้ครับโอเคครับทนายครับเมื่อวานนี้ที่มิสแกรนเขามีไปที่ดีเอสไอครับ,รบเห็นเห็นว่ามีมีช่วงจังหวะหนึ่งที่สําคัญคือมีการเปิดภาพศพคุณแตงโมงให้สื่อดูแล้วมันมีประเด็นเรื่องการเอามือไผ่หลังถูกมัดอ,มอะไรเงี้ยอาจารย์เห็นศพแล้วมีไหมประเด็นตรงนี้เออเอามือไผ่หลังแล้วทำไงมีเชือกมัดด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยโอ้มีคนเห็นด้วยนะ ทํ่ไมเขาไม่ห้ามปรามะนั่นแหะสิเพราะว่าถ้ามันมีคนเห็นก็ต้องห้ามปรามนะฮะคือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเล่านะเพราะนั้นใครพูดเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบมันไม่มีแต่ในศพที่ทนายเห็นไม่มีแล้วเขามือภายหลังไม่เห็นแล้วครับอาจจะคนละศพหรือเปล่าแต่ศพแตงโมไม่มีมือภายหลังนะเพราะนั้นใครใครเห็นเนี่ยก็น่าจะต้องห้ามปรามหรือว่าเป็นพยานเมื่อสองปีที่แล้วนะไม่มีนะครับไม่มีอาจจะคนละศพแล้วล่ะผมว่าเชือกที่ถูกมัด เชื่อมัครบไม่มีไม่มีอาจจะคนละศพผมว่าอาจจะจําศพผิดนะไม่มีนะครับไม่มีเมื่อวานนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแล้วในส่วนของการถูกละเมิดอํานาจศาลอะไรเงี้ยทนายมันมีส่วนมีเข้าข่ายลเมิดอํานาจศาลก็มีทนายตุ๋ยไปยื่นนะครับว่าใครมาทําอะไรพวกเนี้ยนะนะครับนะก็คนที่มาออกทีวีด้วยนั่งในรายการอะไรพวกเนี้ยนะนะครับท่าได้ทราบนะแต่ความเป็นของทนายเองมองยังไงบ้างเออผมไม่เกี่ยวนะเพราะว่าผมไม่ได้ไปร้องอะไรใคร นะครับสื่อมวลชนก็น,นําเสนอข่าวไปนะครับส่วนใครจะไปคดีละเมิดหน้าศาลนี่มันต้องเป็นลักษณะเป็นการชีน้นำนะไปเช่นอ้างว่าเขามีพยานหลักฐานเท็จเบิกความเท็จอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยผิดนะนะไปชีนช้นำชี้นำศาลชี้นําประชาชนชี้นําทุกอย่างอะ่ะอิทธิพลเหนือศาลอะไรเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีความผิดเช่นคดีแพ้แน่คนนั้นเบิกความเท็จอะไรเงี้ยอันนี้จะมีความผิดนะครับอยู่ในมาตรา32มสิบองของประมวลกฎหมายวิธีวิจารณาความแพ่ง เห็นทนายตุ๋ยเขาก็บอกว่าในการออกมาจังว่าเหตุการณ์และให้ความเห็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางนักวิชาการหรือว่าทางอินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการชี้นำใช่ใช่ยื่นระเบิดอำนาจศาลขับยื่นไปแล้วฮะรู้สึกจะมีนักวิชาการคนหนึ่งเป็นนักอานยาวิทยานะทนายผมทราบนะคนไหนลองไปถามก็ดูที่ก็วิจารณ์อ่านี่ยคนนั้นเนี่ยอืมวิจารณ์ศาลอะไรนะครับทนายทราบอืมแล้วคุณแม่ว่าไงบ้างคุณแม่ก็ไไม่รู้อยังง คุณ,คณแม่ับวันวันนี้ยังรื้ออยู่นะเราต้องดูเป็นรายสัปดาห์ไปสัปดาห์นี้ยังรื้ออยู่<ช>นะครับคิดว่าสาเหตุที่มีการรื้อเนี่ยก็ยังคงเป็นการไปเห็นคลิปอะไรบางอย่างมาใช่ใช่ใชเห็นคลิปในทิกต o อกอะไรพวกนี้นนคลิปแตงโมกีดร้องอะไรเงี้ยเหมือนมีคนช่วยมีคนทําร้ายอะไรเงี้ยก็เลยความเชื่อว่าเป็นความจริงอะไรเงี้ยครับว่าจะมีการเจตนาฆ่าเลยนะมันจะมีน้ําหนักพอไหมคะที่จะทําให้รื้อคดี พยานหลักฐานพวกนี้มันมีอยู่ในสำนวนหมดแล้วไอ้พวกคลิปลปอมคลิปอะไรพวกนี้มันอยู่ในสำนวนหมด GPS ก็มีรายงานชันสูตรสอบอะไรทุกอย่างมันมีหมดแล้วผู้เชี่ยวชาญด้านอ,อ,อะไร GPS นะหมอทั้ง8ปากอยู่ในสำนวนมันมีครบแล้ว mm hmm. ถ้าถามผมนะหมอพอรที่ไปอยู่ในสำนวนนะเ mm hmm. หลือแต่หมอทวัชชัยที่ไม่ได้อยู่ mm hmm. นะครับเพราะว่าแกไม่ได้ผ่าศพไม่ได้เกี่ยวข้องนะคุณแม่ก็เลยให้ตัดทิ้งไป mm hmm. แค่นั้นเนี่ยตอนนี <No. S 1> ้ยังได้คุยกับแม่ไหมคะคุยครับคุยเหมือนเดิมยังรักกันเหมือนเดิม บอกให้คุณแม่ก็พักผ่อนเยอะๆอย่านอนดึกการที่เมสแกรนไปเมื่อวัน77คนนี้ถือว่าเป็นการกดดัน BSI ให้มีเลขคดีพิเศษโอ้มันแน่นอนอยู่แล้วดูไปเยอะจังเนี่ยดูจนไปยืนเถียงกันจุดสัมภาษณ์เห็นนะเออปกติก็ต้องไปยืนจุดสัมภาษณ์ตามที่กาหนดวันนี้ไปทั้งทลาย70็ดสคนก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมามันก็คือการกดดันอ่ะแต่ก็อาจจะมีเจตนาหวังดีว่าอยากจะให้มีการรื้อฟื้นคดีก็ว่ากันไปแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อคดีในศาลนะ นะครับเพราะคดีในศาลนี่มันแก้ฟ้องแก้อะไรไม่ทันแล้วจบแล้วเหมือนเมื่อวานเขาพยายามจะขีดเส้นใต้ให้มีการรับสืบสวนให้ทันก่อนที่ศาลจะมีการอันคำพิพากษาในเดือนในเดือนนี้อะไรอยนเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปไม่ได้ครับนะครับเพราะว่าการที่ดีเอสไอจะรับเป็นเลขคดีสืบสวนเนี่ยมันต้องดูด้วยอัลเเวิร์มหน้าศาลหรือเปล่าเพราะว่าทนายตุ๋ยก็เตรียมยื่นอยู่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดคดีอยู่ในศาลแล้วคุณไปสอบสวนเรื่องเดียวกันอยู่ในศาลเนี่ยเดี๋ยวเดียรนาก็จะติดคุกกันหมดเนี่ยนะครับผมว่าท่านทวีีกกก็็ฉลาดดต้้องงรู่่ชวนนึๆไป นะครับเพราะว่าทนายตุ๋ยก็เตรียมแนละ้วคดีกําลังพิจารณาอยู่ในศาลแล้วก็ไปไปอะไรไปสอบสวนคดีที่ไม่มีอำนาะจสอบสวนเนี่ยผมว่าเขาไม่กล้าหรอกนะครับไม่กล้าทนายครับก็คือมเมื่อวานนี่ผมได้มีการพูดคุยกับทางอุตสาหะรรยะเออทางด้านอาจารย์ปานเทพไปเขาบอกว่าอยากจะเชิญคุณแม่เนี่ยไปที่บ้านตาคิดถ้ามีการเชิญไปเนี่ยแล้วคุณแม่อยากจะให้ทนายไปด้วยเนี่ยทนายพร้อมที่จะไปไหมต้องขอคิดดูก่อนนะว่าเชิญไปทําอะไรนะต้องดูก่อนนะครับดูดูก่อนว่าเชิญไปทําอะไร นะฮะต้องดูก่อนนะแล้วมันจะเป็นการแบบเชิญไปให้ข้อมูลในเชิงนั้นไหมแบบอืมนหลังคุณแม่ให้รู้อะไรพวกนี้ไม่ใช่พนักงานสอบสวนนะเราจะไปให้การเราให้การหมดแล้วอืมก็ไม่รู้ต้องถามคุณแม่ดูก่อนว่าจะให้ไปทําอะไรยังตอบไม่ได้นะส่วนตัวผมไม่ได้ขัดข้องอะไรหรอกอหมดแล้วถงออีกเรรื่ค คุณสแตมล่าสุดวันนี้เห็นทางกอ,องทัพบ,บอกออกมาบอกว่า2-3ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเข้าไปร้องเรียนว่ามีดนตรีไปข่มขู่คุกค,คามเลยในเรื่องหนึ่งสองที่จะยัคดคดีอะไรต่างๆเนียอ,อันนั้นก็เป็นเรื่องกองทัพบ,บกนะแต่เรื่องนี้ผมก็ได้รับคาําสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้หยุดพูดแต่ก็ขออนุญาตว่าทางลูกความผมเนี่ยก็ได้มีการให้การแล้วแค่นั้นเน่เกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งสองนะพูดแค่นี้พอเพราะนอกนั้นก็เป็นเรื่องกระบวนการของกองทัพซึ่งเราจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับนะ ที่ไปให้การนี่คือเพิ่งจะไปให้การหลังจากมีประเด็นหรือว่าก่อนหน้านั้นนะคะอ,อ,อันนี้ไม่ขอตอบดีกว่าแต่มีการให้การแล้วเรื่องประเด็นเรื่องมาตราหนึ่งสองนอกนั้นเป็นหน้าที่ของทางกองทัพจะพิจารณาอย่างไรจะมีความผิดหรือไม่นะฮะส่วนเรื่องร้องเรียนก็ไม่ไม,ไ,มไม่ขอพูดเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไงม,มานะครับก็คงไม่น่าจะเป็นน่าจะเป็นข้อมูลในทางลับมากกว่าส่วนใครจะพูดไปอะไรยังไงก็ตามสบายแต่ขอระมัดระวังนะครับมันมีเรื่องพูดเยอะ นะไอ้เรื่องมาตราหนะึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมว่าอย่าไปพูดเลยมันอ่อนไหวไม่ว่าคุณจะคุยกันทางแชททางอะไรต่างๆคุยเรื่องส่วนตัวแล้วก็ลามปามไปนะนินทาเจ้านายอะไรเงี้ยก็มีความผิดหมดนะไปดูคดีเก่าๆเพราะนั้นก็หาเรื่องอื่นคุยด,ดีกว่าเยอะแยะ,ยะไปเรื่องตลกบกฮาเยอะนะเหมือนว่าโซเชียลก็เริ่มจะออกมาไม่เห็นด้วยที่จะดำเนินคดีในข้อหานี้อะไรต่างๆครับครับ,นะรบอันนั้นเป็นเรื่องของหน่วยงานของรัฐทางคุณพ่อก็พ่อในพลเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปดำเนินการอะไรนะครับนะ ใช่ครับใช่ครับไม่ได้มีเจตนาที่จะไปใช่ครับมันมันอยู่ที่หน่วยงานที่เขารับผิดชอบอ่ะซึ่งอาจจะเป็นกองทัพหรือตำรวจอะไรนี่อันนี้ก็แล้วแต่เขามันมีคณะกรรมการมาตรา112เนี่ยอายการสูงสุดเป็นเป็น,เป,นเป็นพนักงานสอบสวนนะท่าที่ผมทราบนะไม่ใช่ตำรวจจะทําอะไรก็ได้ใครไปยื่นเดินไปร้องเรียนอะไรมันไม่ใช่ง่ายๆนะมันต้องมีคณะกรรมการเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเพราะฉนั้นขอให้สบายใจนะถ้าคุณสแตมไม่ได้หมิ่นสถาบันเนี่ยไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเลยถ้าเราไม่ได้ไม่ได้หมิ่นนะ ไม่ต้องกลัวเชื่อผมสิยกเว้นว่าเราไปทําผิดจริงเราก็ไปขอพระราชทานอภัยโทษเท่าที่ผมเห็นนะแต่ถ้าเราไม่เราไม่ได้ทําไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ต้องผวาแล้วเรื่องที่มีการไปยืนป่นส่ที่ก 6, เรื่องของสองเนี่ยคะ่ะให้ําเนินการทนายพอาไหคะว่าตกลงแล้วใครเป็นคนไปยื่นกันแน่คือคืออันเนี้ยนนมันเป็นความลับเป็นเป็นความลับ,บแล้วลูกความก็ไม่ได้ให้พูดนะ,อ,อ,ะอันนั้นก็ปล่อยไปเป็นไปตามกระบวนการมันเป็นความลับนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมีหมายมาแล้วก็รู้นะหมายไปถึงใครคนนั้นแหละแต่ถ้าไม่ทำานี่ไม่ต้องกลัวฝากบอกด้วยนะคุณตัมนะ้มเนี่ยจุกครูนะถ้าเราไม่ไทําไม่ต้องไปผวาหรอกไปผวาทําไมบางคนบอกผวาจะต้องไปถอนฟ้องถอนฟ้องอะไรต่างๆเนี่ยผมก็สงสัยว่าเราไม่ได้ทาเนี่ยเราจะไปผวาทําไมล่ะน้องฮะหรือว่าเราทํายังไงแน่ผมก็สงสัยอยู่ไงถ้าไม่ได้ทําไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องไปผวาถอนฟ้องถอนฟ้องหรอกจะไปกลัวอะไรเราไม่ได้ทําผิด ครับขอความนี้นึงว่าแล้วค,คนที่เขาคุยด้วยอ่ะอย่างเช่นลูกความผมถ้าคุยเรื่องนี้ด้วยอะจะหนูมีความผิดไหมคะเออเขากันเป็นพยานได้ครับนะถามตรงนี่ตอบตรงนั้นเนี่ยนะเขากันเป็นพยานได้นะครับนะก็ดูว่าเวลาตอบสนองมัมีส่วนร่วมไหมอืมอนะครับ,บม,รม,มีส่วนร่วมไหมสนุกสนานกับเขาไหมเวลานินทาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะเออถ้ามีมีส่วนร่วมก็โดนแต่คิดว่าลูกความผมไม่น่าจะมีส่วนร่วมหรอก น่าจะเป็นพยานมากกว่าแล้วนะก็ฝากคุณตาจำว่าเราไม่ได้ทำผิดไม่ต้องไปกลัวจริงไหมน้องไม่ต้องกลัวหรอกททนายเห็นแชทเนี่ยลูกความของทนายมีส่วนร่วมไหมไม่น่าจะมีนะ <c oughs> นะครับไม่น่าจะมีลูกความผมน่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์ <c oughs> นะทนายชคงไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีส่วนร่วมหรอกนะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวมีหมายสารไปก็รู้แล้วละ่ะ <c oughs> แล้วก็คุณตาจถ้าเราไม่ได้ไปอะไรไม่ได้ไปหมิ่นสถาบันไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปเสียวสันหลังอะไรต่างนะอืม ครับพอนะ